ปีนี้กินเจคึกคักหน้าถัดไปจะเห็นเลยนะครับหน้าถัดไปจะเห็นว่าเวลาถามความคึกคักเป็นไงกลุ่มตัวอย่างจะตอบว่าคึกคักไม่ น้อยกว่าปีที่แล้ว ซึ่งจะสังเกตเห็นพื้นที่สีเหลืองกับสีเขียวเนี่ยค่อนข้างจะตอบสูงนะครับแล้วก็พื้นที่สีแดงที่บอกคึกคักน้อยกว่าเนี่ยก็ถือว่าต่ำในช่วงของ เท่ากับก่อนโควิดคือประมาณ 10% ดังนั้นเนี่ยเราจึงตีความว่าปีนี้กินเจเนี่ยคึกคักแน่ๆ นะครับแล้วก็กินเจน่าจะ มีบรรยากาศของคนทานเจเยอะเงินสะพัดขึ้นซึ่งเราตีความมาจากเศรษฐกิจฟื้นนะครับ สไลด์หน้าถัดมาเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้จ่ายต่อคน เราต้องแยก2ส่วนคือ1ของแพง2คนพร้อมใช้เพราะมีตังค์นี่คือสถิติที่เราได้จากการสำรวจทั้งหมด16ปี สถิติของการใช้จ่ายต่อบุคคลนั้นสูงสุดในรอบ16ปีครับ มันจะเป็นการตอกย้ำครั้งที่3ที่จะทำให้เราเห็นว่าเศรษฐกิจมันน่าจะมีสัญญาณดีขึ้น ซึ่งดีขึ้นแตกมา2อย่างคือ1ท่องเที่ยวเริ่มมาเศรษฐกิจเริ่มคลาย2ก็คือความคาดหวังต่อความเชื่อมั่นในอนาคตที่อาจจะดีขึ้นทำให้คนพร้อมใช้ซึ่งจะสอดคล้องกับดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่มีแนวโน้มของการปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่14ประมาณนี้นะครับ พอดูอีกหน้าหนึ่ง สังเกตเห็นนะครับว่ามูลค่าการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับก็คือทั้งปีจะอยู่ที่ประมาณ 44,000 ล้านบาทก็คือในเทศกาลนี้นะครับเพิ่มขึ้น 5.5% ซึ่งสังเกตว่ามันเป็นสถิติของการเพิ่มที่ดีขึ้นต่อเนื่อง และตัวเลข 5% เนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 57 นะครับ อัตราการขยายตัวเนี่ยจะดีขึ้นในรอบ 10 ปีตั้งแต่ปี 57